โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าช่อง
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
แพทนี่นะครับ
และวันนี้มาอยู่กับช่อง PAT Name นะครับ
วันนี้ ก็จะมาเล่น
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เสียงเบา ตอนนี้ผมกำลังพากย์อยู่เพราะว่าที่ผมอัดคลิปเสียงมันเบามากๆ
ร้านคา ก็
และวันนี้เราจะมาตกปลาหมึกยักษ์นะครับ
ได้
และผมจะให้ดูตัวนะครับที่ผมตกได้
โนราโซลัสครับก็ปลาหมึกครับ
ในเกาะ น้ำตกน้ำเกาะโบราณนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ตกได้ปลาหมึกแล้วก็ โนราโซลัสนะครับ
โนราโซลัสครับ
ผมคิดว่า
ผม
โนราโซลัสเนี่ยตกได้ง่ายมากเลยครับ โคตรนิ่งอ่ะ
แบบขอเสียดาย
คือนิ่งมากๆเลยครับทุกคน ผมก็ตกได้หลายตัวแล้วผมได้ขายด้วยนะ
โนราโซลัสเนี่ยตกง่ายมาก
ได้หลายบาทอยู่นะครับ ผมจะตกไปเรื่อยๆจนได้
ยากง่าย
ปลาหมึกยักษ์นะครับ
ไม่แทบไม่ดิ้นอะ ผมเยอะแบบ
ตัดไปตอนได้ปลาหมึกยักษ์นะครับทุก
เลย ไม่ผมปวดคอว่ะ ไม่ผมได้ปลาหมึกด้วย ตั้งใจก่อนตั้งใจก่อน แพทตั้งใจ แพทอย่ามึนแพท โคตรดิ้นอะปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกรักฉันดิ ใช่เหี้ยเอ้ย
จังหวะนี้เกือบหลุดนะครับ ปลาหมึกยักษ์ของผมเกือบหลุด ตอนนั้นใจอย่างสั่นอะ
เราไม่รอดว่ะ
นึกว่าปลาหมึกยักษ์จะไปซะแล้ว
เมื่อกี้เกือบได้อะไอ้เหี้ยเกือบจะรอดแต่มันดิ้นแรงเกิน เฮ้ย ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกสัตว์ประหลาด ขอ
ปลาหมึกยักษ์จะใกล้ได้แล้วครับทุกคนอีกนิดเดียว
อุ้ย
ในที่สุดเราก็ได้ ปลาหมึกยักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
กี้เว็บจับ
น
เลยได้มาแล้วสองตัว
ี่ตัวยังใหญ่ นะครับ ตัวโคตรใหญ่
อันนี้ไม่ติดอะไรนะ
นั่นอะ
อันนี้ไม่ติดสาระอะไรนะโอ้ นี่ เรียกว่า ครับทุกคน
โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
goodbye นะ บาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปถ้าอยากแต่ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
คลิป ประมาณนี้ผมอาจจะลงแค่
บ๊ายบาย โอ้โห กูได้ปลาหมึกยักษ์แล้วดูก่อนดูลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม